กู้ช่องแห่งปีลงจอครั้งแรก ออนแอร์ ห้า วันติด เรตติ้งมัดหัวใจยัยซุปตาร์ ดึงนางเอกรุ่นพี่ประกบกัฟคณาวุฒิตามรอยซุปตาร์สองห้าห้าศูนย์หรือไม่เรื่องราวของนักแสดงนางแบบตัวแม่แห่งวงการบันเทิง คุณวาหรือวาสิตา เจนนี่เทียนโพสุวรรณ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร มักเป็นที่สนใจและจับตามองเสมอ หนึ่งในนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องของความรักของเธอกับราชานนท์ ป๊อปถากูล หนุ่มหล่อไฮโซ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของณัฐพร นกจริยาและมี plan จะแต่งงานกันในเร็ววัน แต่แล้วเรื่องทุกอย่างก็ต้องพบจุดเปลี่ยนเมื่อปลายฟ้า เมนิสาชน นางแบบสาวรุ่นน้อง บอกกับวาสิตาว่าราชานนท์คือสามีของเธอ ซึ่งไม่ว่าวาสิตาจะพบเรื่องราวในชีวิตอย่างไร ก็อยู่ในสายตาของรัฐกรหรือกัส กัฟคณาวุฒิอยู่เสมอ ทั้งสองเติบโตมาในรั้วบ้านเดียวกัน เพราะกัสเป็นญาติของรัตยาหรือป้ารัฐ ท็อปดารณีนุช คนที่เลี้ยงวาสิตามาตั้งแต่เด็กนับตั้งแต่แม่ของวาสิตาเสียลง กัสเฝ้าดูแลปลอบใจไม่ห่าง ส่วนกระทั่งคืนนั้น วาสิตาดื่มเหล้าเมาจนขาดสติ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดระหว่างเขาทั้งสองก็ได้เกิดขึ้น เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ว่าด้วยรัฐกรหรือกัฟคณาวุฒิ makeup artist หนุ่ม และเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง แอบหลงรักซุปตาสาวอย่างวาสิตา หรือคุณวาเจนนี่เทียนโพสุวรรณมาตั้งแต่เด็ก แม้ว่าหญิงสาวจะมองว่าเขาเป็นเพียงน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่แล้วก็ดันเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น วาสิตาตั้งท้องกับชายหนุ่มอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจ และได้รู้ความจริงว่าเขาไม่ได้เป็นน้องสาวอย่างที่เธอเข้าใจ และเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คนทั้งประเทศคิด เพื่อพิชิตหัวใจของหญิงสาว รัฐกรจึงต้องพิสูจน์ตัวเองทุกอย่าง เพื่อให้วาสิตาได้รับรู้ถึงความรักที่แท้จริงของเขา แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากแค่ไหน เขาก็ไม่หวั่น รอติดตามความฟิน มัดหัวใจยัยซุปตาร์ ห้าวันเต็ม ทุกวันพุธถึงอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรก หนึ่งธันวาคมนี้ และเมื่อลงจอได้ตอนแรกก็มีแฟนๆมาตั้งกระทู้ว่าเรตติ้งมัดหัวใจยัยซุปตาร์จะตามรอยซุปตาร์สองห้าห้าศูนย์หรือไม่ ดูแล้วมีโอกาสสูงมากที่เรตติ้งจะไม่ถึงสอง ทั้งเนื้อเรื่องเกี่ยวกับซุปตาร์ ปีนี้แป๊กทุกเรื่องซุปตาร์สองห้าห้าศูนย์ ซุปตาย่าอ่อน และการออนห้าวันติดก็อาจจะมีผล บางคนก็บอกว่าดูตัวอย่างแล้วมีแววสูงมาก พระเอกแนวแหววอีกแล้ว การจับคู่ที่ดูยังไงก็ไม่มีเคมีใดๆ ส่วนแฟนละครก็บอกว่าผมว่าเรตติ้งน่าจะดีกว่านะ เคมีกัสเจนนี่คือน่ารักมากๆ คิดว่าสูงกว่าแน่นอน แต่จะพีคไม่พีคอีกเรื่อง แล้วมัดหัวใจ บทและเส้นหลักดูมีอะไรมากกว่าซุปตาอีกนะฉายห้าวันรวดอย่างนี้ก็จบเร็วดิ ช่องสามดูรีบออนรีบให้จบยังไงไม่รู้แปลกๆ เห็นทีเซอร์ล่าสุดแล้วทำใจร่วงเลย พังทั้ง costume และบท เรื่องนี้ตมากู้เรตติ้งช่องค่ะ อันดับหนึ่งแห่งปีของช่อง แคปไว้เลย คิดว่ามัดหัวใจโอเคกว่าซุปตาสองห้ ห้าห้าศูนย์ พระนางดูสูงวัยไป น้องๆน้องๆน้องๆในออฟฟิศไม่ดูเลย มัดใจยังมีกราฟและเจนนี่ โดยรวมดูอ่อนกว่าวัยมาก เหมือน สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า แต่ละครคุณกายไม่ค่อยไว้ใจ คิดว่าเรตติ้งคงวนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดถึงสองจุดสาม ตอนจบ สองจุดห้า ประมาณนี้